บริษัท MAGURO กรุ๊ปนะฮะจริงๆก็เริ่มมาจากร้านอาหาร MAGURO ร้านอาหารญี่ปุ่น มีอายุครบ 10 ปีพอดี ปัจจุบันนี้เราก็มีขยายธุรกิจขยายกิจการเรื่อยมาเนาะแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรานะครับก็คือเราเข้า list ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะตลาด MAI นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีช่องทางรายได้โดยการขยายธุรกิจไปในแนวกว้างมากขึ้นนะครับมีแบรนด์ใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาใน portfolio ปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมด 7 แบรนด์ละ ในส่วนของพื้นที่โซนพุทธมณฑลเนี่ยก็เป็นจุดที่เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญเป็นถนนเส้นหลักด้วยนะครับที่วิ่งออกจากทางกรุงเทพชั้นในไปทางนครปฐมเนาะผมก็มีความคุ้นเคยกับเส้นนี้อยู่แล้วก็สังเกตว่ามีหมู่บ้านเยอะนะครับมีประชากรค่อนข้างหนาแน่นนะครับแล้วก็เป็นจุดที่มีผู้คนเนี่ยสัญจรด้วยรถนะผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดเวลาก็เรียกว่าเป็นทำเลที่มีศักยภาพสูงนะครับแล้วก็ด้วยตัวของโครงการ Design Village เองด้วยที่มีการรวบรวม foot traffic จากบริการหรือว่าโชว์รูมสินค้าต่างๆเนาะที่เป็นพวกตกแต่งบ้านของทางบุญถาวรเองก็เรียกว่าเป็น Ecosystem ที่ใหญ่มากแล้วพอมีข้อมูลนะว่าอยากจะปรับพื้นที่บางส่วนดึง retail เข้ามาร้านอาหารเข้ามาเนี่ยเราก็มีความสนใจทันทีเลยครับ บรรยากาศดีตกแต่งแบบเรียบง่ายให้ความรู้สึกอบอุ่นเดินแล้วสบายเป็นอะไรที่มันล้อไปกับแนวทางของ MAGURO อยู่แล้วที่เราจะนำเสนอความเรียบง่ายในสไตล์ญี่ปุ่นเนาะก็เรียกว่าถ้าเป็นพูดถึงเรื่องการออกแบบหรือบรรยากาศเนี่ยมันก็ connect กันได้ดีครับ เราเลือกแบรนด์ตัวเรือธงของเครือมาเปิดเลยนะครับก็คือตัว MAGURO ซึ่งสาเหตุที่เป็นแบรนด์นี้เรามองว่าในบริเวณรอบๆเนี้ยเรายังไม่มีสาขาของแบรนด์นี้อยู่แล้วก็ตัว MAGURO เองเนี่ยคอนเซปต์ของร้านเนี่ยจะเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ทำเพื่อตอบความต้องการของคนกลุ่มใหญ่ๆหรือครอบครัวเพราะว่าอาหารจะมีความหลากหลายมีปลาดิบซูชิอาหารปรุงสุกหลากหลายชนิดนะฮะซึ่งสามารถ capture คนหลากหลายสไตล์ได้ในกลุ่มเดียวกันก็เรียกว่ามากันเป็นกลุ่มใหญ่ๆเป็นครอบครัวพาลูกมาพา คุณลุงคุณป้ามาผู้สูงอายุในครอบครัวมาก็จะมีอาหารรองรับทุกไลฟ์สไตล์หมดก็คิดว่าตรงนี้ด้วยความที่หมู่บ้านเยอะก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่เหมาะสมครับ ก็ได้รับการตอบรับดีตั้งแต่วันแรกๆเลยลูกค้าก็เข้ามาใช้บริการกันแน่นเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงเที่ยงกับช่วงเย็นนะแล้วเสาร์อาทิตย์นี่คึกคักมากนะครับก็เป็น ecosystem ที่ดีแหละคนที่มาช้อปปิ้งนะที่บุญถาวรเนาะด้วยบุญถาวรเองก็มีภาพลักษณ์ที่ดีมากๆแล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีสินค้าและบริการที่หลากหลายแล้วก็คุณภาพสูงนะพวกของตกแต่งบ้านสุขภัณฑ์อะไรต่างๆก็เรียกว่าเป็นชื่อเสียงระดับ top ของประเทศอยู่แล้วนะพอมาอยู่ติดกันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการ synergy ที่ดีลูกค้ามาซื้อของอย่างอื่นก็สามารถที่จะมาทานอาหารต่อได้แล้วก็ใช้เวลากับเรื่องไลฟ์สไตล์ ในด้านอื่นๆด้วย ซึ่งตรงนี้บุญถาวรก็เหมือนกับเพิ่มเข้ามาให้มันเกิด mix ที่มีความวาไรตี้มากขึ้น ซึ่งผมว่ามันก็เป็น ecosystem ที่แข็งแรงมากๆในย่านพุทธมณฑลเลยครับ บุญถาวรเองหรือ Design Village เองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเรื่องของการออกแบบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก็เป็นสินค้าและบริการหลักอยู่แล้ว จากบรรยากาศที่เห็นเนี่ยมันก็เป็นดีไซน์ที่สร้างความรู้สึกที่ดีเนาะ design with feeling เนาะซึ่งมันก็น่าจะสอดคล้องกับแบรนด์ร้านอาหารหรือว่าแบรนด์ค้าปลีกต่างๆ ที่เป็นแบรนด์รุ่นใหม่นะที่มองการออกแบบหรือเรื่องประสบการณ์ experience เนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญละ บนถนนเส้นนี้ด้วยที่มีศักยภาพสูงมากๆ ก็มองว่าเป็นที่ที่น่าลองมากๆ แล้วก็จริงๆไม่ต้องลองก็ได้ควรจะมาเลยนะครับ รับรองว่าดีแน่นอนนะฮะเพราะว่าอย่างเราเองเนี่ยเปิดมา 2 อาทิตย์ ประสบความสำเร็จมากครับ